แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio นะครับผม ได้ข่าวว่าช่วงนี้กองหน้าวัยรุ่นกำลังมาแรงนะครับผมแพ็คยังสตาร์นะครับผมได้ข่าวว่ามาแรงเหลือเกินนะครับผม วันนี้ผมก็จะทำการเกรียนแรงค์นะครับ เลยจัดทีมแบบแนวรับเถื่อนๆนะครับผมก็โค้ชคนนี้นะครับ เป็นแผน ห้าสามหนึ่งหนึ่ง นะครับผมก็เน้นรับโดยเฉพาะเลยนะครับผมกองหลัง แปด ตัวนะครับ ถ้ารวมผู้รักษาประตูด้วยก็ เก้า ตัวนะครับผม แผงหน้าก็แค่ สอง คนนะครับผม <laughs> ให้มันเล่นกันสองคนครับผม เราตั้งรับอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาแบบยินดีต้อนรับกองหน้าเลยนะครับผม แนวรับ แปด ตัวนะครับผม แถวนี้มันเถื่อนครับ <laughs> แบบในกลุ่มเขาแบบชอบถามกันเหลือเกินนะครับว่าว่าไงกองหลังอะไรประมาณนี้นะครับผม วัยรุ่นกำลังมาแรงนะครับ ก็เลยจัดให้เลยครับผมก็สำรองประมาณนี้นะครับ ใส่ได้ประมาณนี้เลยครับผม ผมพาแบบกองหน้าเผื่อไปนะครับ ก็ยัดบอลขาวมาสองตัวนะ เพราะว่าค่าคอร์สมันน้อยนะครับผม <laughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ แนวรับสุดโหดนะครับผมก็ไปจับคู่กันเลยครับ โอเคผมเราก็จับคู่กันเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม มาเช็ค line up กันก่อนครับ มันเห็นแล้วมันแน่นเหลือเกินนะครับผม แนวรับชุดนี้ <laughs> แปดตัวนะครับผมให้กองหน้าเขาเล่นกันสองคนนะนะครับ โอเคโอ้ยมิดิเก้ฟิตด้วย ให้แรชฟอร์ดกินก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันครึ่งหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตรงกลางนิดนึงแล้วกันนะครับผม ให้วิเอร่ายืนตรงกลางแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เจอกับ สี่สองหนึ่งสาม ครับผมมีวัยรุ่นด้วย เอ็มบัปเป้นะครับ ก็เข้าสู่เกมกันเลยครับผม มาลุ้นกันครับว่าแนวรับเถื่อนๆแบบนี้จะสู้กองหน้าได้หรือเปล่านะครับผม หรือว่าจะใช้กองหน้าที่มีอยู่สองตัวยิงเขาได้หรือเปล่านะครับ โอเคอ่ะเราได้เคลียร์ด้วย ถ้าเราได้เคลียร์แบบนี้ก็ต้องชิงจังหวะครับผมแย่งบุกก่อนเลยแล้วกัน เอ้า โอเคยังได้อยู่ ต้องแบบชิงจังหวะแย่งบุกก่อนนะผม เพราะว่ากองหน้าผมมีแค่สองคนนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับโอเคยังได้อยู่ เมสซี่ลองปั่นด้วยซ้ายจังหวะนี้ เอ้าส้มหล่นครับ เรียบร้อย นาทีที่สี่เท่านั้นครับผม ชิงไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ เพราะว่าถ้าได้บุกวันนี้ก็ต้องแย่งจังหวะบุกไปก่อนนะ เพราะว่าไม่รู้จะได้บุกอีกเมื่อไหร่นะครับ <laughs> กองหน้ามีแค่สองคน โอเคครับผมมา ยังไงครับ ชีรูเบนดิอัสเด้งขึ้นมา อืม สวย ยังไม่ได้วะมาดิ มาดิ ขึ้นหลังไปก่อน กองหลังเราเยอะครับน้องๆ ขึ้นกลับไป สวยคาร์ลอส มาดี ไปแฮมครับ หนีหนีเอาเอา <laughs> เกือบไปครับผมคาร์ลอส เมสซี่ครับมามีกันแค่สองคน ต้องรอแบ็กเติมขึ้นมานะครับผมคาร์ลอส ขึ้นมาที่เวราครับมาที่มาคาร์ลฟอร์ด ขึ้นมาเมสซี่สวยหนึ่งสองแล้ว จังหวะเดียวครับผม นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม โยนยาวสวนขึ้นมาครับ ดักไว้ได้อยู่ครับผมเบคเคนบาวเออร์ มันอยู่ที่เอาเรียบร้อยโดนตัดครับ โรนลโดเอาจังหวะนี้หนีบอกแล้วแถวนี้มันเถื่อนครับผม <laughs> แนวรับอย่างเยอะนะครับผมแผนนี้นะครับคาฟู ที่ เวลาครับ เมสซี่ เมสซี่ตรงกลางสวนล้ำหน้า เรียบร้อยเลย แหม่ ช้าจ่ายช้าไปนิดนึงนะครับผม เห็นเลยนะว่าล้ำนะครับผมจังหวะนี้ โอเค ก็ มีกันแค่สองคนครับผมไม่รู้จะส่งให้ใครนะ ล้ำก็ต้องยอมรับสภาพครับผม มาเกียนแรงกันขำๆนะครับ ตอนนี้ก็นำอยู่นะครับผม โอเค มาต่อครับ เขายังบุกเราไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับผมเพราะว่าแผงรับเราเยอะจริงๆนะครับ โอเคครับผม มาที่เดวี่สวยนี่บอกแล้วแผงหลังเขาเหนียว กุโย คาฟูครับสวยดึงก่อน กลับเข้าไปครับเมสซี่ มาที่แบ็คแฮมครับ โดนตัด สวนขึ้นมาดักครับผม คาร์ลอสเยี่ยม แบ็คแฮมตักไปนิดนึงสวย ไม่ได้ครับ บุกมาดิบุกมาที่ บุกมาไม่เป็นไรไม่กลัวครับผมแผงรักเราเยอะ <laughs> แนวรับเราอย่างเยอะนะครับผม บุกมาเลยครับ มา โรนลโดบุกมาจังหวะนี้บุกมาใช่ไหมนี่เรียบร้อย สวนกลับครับผมจังหวะนี้เบคเคนบาวเออร์ ไปเมสซี่ มาที่ไรกัดคืนกลับไปคาร์ลอสจิ้มไปสวย จังหวะนี้ครับผมมาคัสแรดฟอร์ด ติดเซฟครับผมเกือบได้ลูกที่สองครับจังหวะสวนกลับนะครับผมโอ้โห ทำจังหวะได้ดีเลยนะครับผมมาพลาดตรง ลูกยิงจังหวะสุดท้ายนะครับผมยังได้เป็นเตะมุมครับโรเบโตคาร์ลอส เปิดเตะมุมเข้าไป บงไม่โดนครับ แล้วจังหวะนี้จะโดนสวนกลับหรือเปล่า เมสซี่ เรียบร้อยแน่เลย ไม่เป็นไรแผงหลังเราแน่นนะครับผม แล้วขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย
They say that your front lads
โอเคยังได้อยู่โยนมาจังหวะนี้ ตอเรส สวยยังเซฟไม่ได้ครับผมปีเตอร์เช็ค บุกคืนครับเวรา ตัดเข้ามาสวยหนึ่งสองไปเยี่ยม หมดเวลาซะก่อนครับ แม่ เกือบได้สวนแล้วนะครับผมชิงหนึ่งสองยังดีแล้วนะครับผม โอ้โห เคฟมาจบครึ่งแรกไม่ต้องเปลี่ยนตัวครับผมบุกกันต่อ นี้มาเกียนแรงนะครับผมก็เน้นรับอย่างเดียวนะครับกองหลังเราแบบ
Certainly pleased the
แปดตัวนะครับผมผู้รักษาประตูด้วยก็เก้าตัวนะครับแนวรับ
question is now, can they
ลุยกันต่อครึ่งหลังครับ มาที่
here?
ดักได้หรือเปล่าโอ้โหวัยรุ่นนี้บอกแล้วใจเย็นวัยรุ่น
Game has already resumed here.
<laughs> วัยรุ่นกับเจอกับแก่แต่เก่านะครับผม
May be good enough, so they may err on the side of caution
เรดฟอร์ด โอ้โหจ่ายติดกันเองซะงั้น <laughs> แหม่
behind the ball instead of running beyond
เรดฟอร์ดจ่ายติดเมสซี่นะครับผมโอ้โหกองหน้ามีอยู่สองคนจ่ายติดกันเองอีกจบเลยแคมเบลสวยครับเล่นกับคาร์ลอสคาร์ลอสเปลี่ยนแกนไปทางขวาถึงไหมถึงด้วยครับมาร์คคาฟูเล่นกับไรการ์ด
Cafu.
ไม่มีใครเข้าก็หนีโยนเลยครับ
And it's Rashford.
เรดฟอร์ด ติดกันแล้ว เอาจ่ายพลาดมาจังหวะนี้ก็เสร็จเมสซี่สิครับเรดฟอร์ดสวย ดึงก่อน
The end of that. It all started well enough.
กลับไป แล้วแทงต่อมา มาครับแรดฟอร์ดเรียบร้อย สองศูนย์ครับผม ขนาดกองหน้าแค่สองคนนะเนี่ย <laughs> ก็ตรงกลางก็เติมมาช่วยเกมใช้ได้อยู่นะครับผม
Well, that defence
ไรการ์ดกับวีเอร่านะครับ
in their midfield to mess up.
โอเคครับผมฝั่งเขากดหยุดนะครับ
They were
เปลี่ยนตัวดีไหมไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
by such a swift breakaway and
โอเคอยู่แล้วเนาะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนดีวะโอเคนี่ครับผมพาอังเดมาด้วยนะครับผมกองหลังอีกคนนึงนะครับเป็นกองหลังไอคอนนะครับผมโอเคไม่ต้องเปลี่ยนครับผมมาลุยกันต่อครับฝั่งเขาเปลี่ยนตัวนะส่งบัตเทนลงมาแทนโรนลโดนะครับ
a change.
แล้วก็เลวานลงมาแทนตอเรสใช่ไหมเอาเลยจังหวะนี้ตัดได้ครับมา
Two.
เรดฟอร์ด
Well, at one nil, this
fake shot ทีนึงสวยตัดเข้ามา
but
แล้วลองปั่นจังหวะนี้
two might.
โอ้โหเฉียดเสาไปครับผมแม่
Oh, and they really should have
โอ้โห fake shot อย่างสวยนะครับ
just front
อือหือ
pressure leads to mistake.
มันเตะด้วยซ้ายนะผมแบบมันเท้าไม่ถนัดนะครับ
Beckham.
ถ้าเป็นฟอร์ลันหรือว่าลูมินิเก้เนี่ยเรียบร้อยเลยจังหวะเมื่อกี้นะครับปั่นด้วยซ้ายนะครับผม fake shot อย่างสวยเตะไปไหนไม่รู้นะครับผมแหมแล้วบุกมาอีกครั้งหนึ่งคาฟูยังถึงครับไรกัดเมสซี่กลับมาสวยครับคาร์ลอสแทงต่อไป
Carlos.
ล้ำหน้าอีกแล้วใครวะน่ะเวร่า
That's offside.
เวร่าขึ้นมาล้ำยังสองศูนย์เหมือนเดิมครับผมนาทีที่หกสิบเจ็ดครับเขายังบุกเราไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมก็น่าจะมีโอกาสยิงเราแค่ครั้งเดียวนะครับในครึ่งแรกนะครับผมแล้วหลุดมาอีกแล้วครับเรดฟอร์ด
To start with, but in the end they were thwarted before
เอาจับบอลให้เขา
the final
แม่ ทุ่มเข้าไป เมสซี่ เล่นกับเวียร่า เปลี่ยนไป สวยครับ
Rijkaard.
คาฟูวิ่งแล้ว แหม หลอกหลอกหลอก
And it's Messi.
เมสซี่ เรียบร้อยเลยครับโดนรุมสอง แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
Mbappe
ใจเย็น
hoists it forward.
แผงหลังเราเยอะนะครับผม แบบบุกไปเลยครับผมไม่ต้องห่วงหลังนะ
Puyol.
เออ บุกไปเลยไม่ต้องห่วงนะครับผมกองหลัง
Rijkaard.
มีอยู่แล้วนะครับผมจัดการแน่นอน
Cafu.
เวร่า ที่เรกาดครับ
Rijkaard.
เมสซี่ คาฟูขึ้นหลังมา เอาแล้วไปติดอีก ยังไงครับ
Mbappe did really well to intervene and
นี่ดักไว้ได้ผมเบคเคนบาวเออร์เก็บหมดเลยนะครับผมจากที่ดูๆนะ
danger. Cafu.
ส่วนใหญ่จะเป็นเบคเคนบาวเออร์นะครับผมที่ดักได้หมดเลยครับ แล้วปั่นจังหวะนี้ ติดเซฟครับ โอ้โห เกือบได้ลูกที่สามนะครับ ลีโอเนลเมสซี่ปั่นด้วยซ้ายเมื่อกี้นะ โอ้ยแล้วหลอกจังหวะนี้โยนมา
Played forward.
เข้ามือปีเตอร์เช็คนะครับผม เบาๆโยนเข้าไป
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because
รีบกดไป หน่อยนะครับ
he had good options around him, failed to get his head on.
บอลอยู่ แดนกลางจังหวะนี้ เนมา สวยครับเรกัด หลุดมาถึงคาฟู ส่งไป เรกัด
Rijkaard.
เรกัดตักขึ้นมาครับ ถึงไหม
Rijkaard goes looking.
ไม่ได้ครับ โดนบุกขึ้นมาอีกแล้วครับผม เขายังยิงเราไม่ได้เลยนะ มีแค่น่าจะมีแค่ครั้งเดียวนะ ครับที่โอกาสยิงเรานะครับผม
Off the ball. Yeah.
มาอีกแล้วครับ เพจสุดท้ายจังหวะนี้เรกาดสวยเรโนเมสซี่
Through ball.
มาตามช่องครับ
It's Messi.
ตักเข้ามา โอ้โห แรงไปหน่อยครับ แล้วได้อยู่ fake shot ทีนึงไม่ทัน แม่กะจะ fake shot นะครับ แต่ว่ามันกดยิงไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยเลยครับ โอเคครับผมจบเกมครับ ชนะไปสองต่อศูนย์นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ
The whistle.
แผนนี้นะครับผม
They bask in the
ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้าสามหนึ่งหนึ่ง นะครับผมพูดผิด <laughs> ก็ประมาณนี้เลยครับแม่
result. If you sum up what we've witnessed, Jim.
ว่าไงวัยรุ่นนะครับผมก็ เป็นมาคาร์ฟอร์ดนะครับผม
Which was
แล้ว the match ไปนะครับ
hammering away in central positions, and it paid off.
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็
Persistent.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้จัดแผนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมขอลาไปด้วยไฮไลท์ของวันนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อ
Thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
ไปครับผม